เลยในการผลิตน้ำดื่มเขาต้องเอาคนเนี่ยครับหยิบขวดน้ำเข้าเครื่อง เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาแขนกลมา แล้วเด็กภาควิศวะคอมพิวเตอร์ เป็นการเขียนโค้ดที่อยู่หน้าจอนะครับ เพื่อให้แขนกลมันรู้ว่ามันจะต้องหยิบขวดแบบไหน เราเทขวดเลยครับคละกันมาเลย ไม่จำเป็นต้องเรียงมา เพราะฉะนั้นเด็กภาคคอมเรียนทฤษฎีเสร็จแล้วมาลงแลบของจริงตรงนี้เลย เด็กที่เรียน mechatronic เรียนทฤษฎีเสร็จแล้วเขาต้องมาออกแบบการหยิบจับขวด การแพ็คขวดเข้ากล่อง หลังจากนั้นเนี่ยเด็ก ไอ อี มาลงว่า แล้วจะเก็บของยังไง เด็กโลจิสติกมาจะเก็บเข้าโกดังยังไง เด็กบริหารธุรกิจมาออกแบบตั้งแต่ฉลากเลยครับ ต้นทุนเท่าไหร่ แล้วเด็กวิศวะผลิตให้ เพราะฉะนั้นนะครับแลบนี้มันเป็นแลบองค์รวมที่เขาเรียนกันมาก่อน แล้วก็มาลงเห็นของจริง เด็กที่เรียนทางไฟฟ้าและ control เรียนเรื่องเซนเซอร์ครับ เขาก็เลยรู้เลยว่าโอเคเซนเซอร์ที่เขาเรียนมาเนี่ยพออยู่ในรูปรูปแบบของโรงงานอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยจะยังไง maintenance ยังไง เอาข้อมูลมาใช้ยังไง เพราะฉะนั้นพื้นที่ว่างๆตรงนี้ครับ เวลาเขามาลงแลบกัน ก็จะมีรางต่อไป แล้วก็จะมีแขนกลของเด็กนักศึกษาเองเข้ามาอยู่ บางคนเนี่ยเราก็แกล้งเขาเปลี่ยนสีฝา พอเปลี่ยนสีฝาอุปกรณ์ของเขาต้อง detect ได้ว่าฝามันปิดไม่สนิทนะ สีมันเปลี่ยนจะต้องเตะออกยังไง ถือว่าเป็นของเสีย เพราะฉะนั้นแลบนะครับมันจะเป็นมิติใหม่มาก ๆ เลย เราไม่ได้เรียนเป็น bench เป็นโต๊ะอีกต่อไปแล้วครับมาลงตรงนี้ แล้วแลบส่วนใหญ่ของมหานครเป็นในรูปแบบนี้ที่สำคัญครับแลบนี้ไม่ได้ใช้เงินมหาวิทยาลัยในการ run เลย ขายน้ำดื่มครับ เพราะฉะนั้นเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองเลย ชุมชนมาขอเราเยอะมากเลยด้วยครับ ในการที่เราให้ให้การสนับสนุนเข้าไปครับ ทีมงานผมเนี่ยเริ่มทำมืออย่างนี้แล้วเขาให้ผมไปห้องอื่นแล้วใช่ไหมโอเค ไปห้องไหนครับนำเลยครับทางด้าน